สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายจากแนวทางของวันที่30เดือน1เดือนมกราคม2568มื้อนี้เป็นวันพฤหัสต่อจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าและก็ตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชมนิเคอิวันที่30จะเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปแนวทางของวันที่29กันก่อนจะสำหรับแนวทางนิเคอิของเฮารอบเช้ารอบบ่ายจ้า สำหรับแนวทางนิเคอิรอบเช้าวันที่29เด่น1กับ2จ้า ผลคือ275ล่าง88สำหรับแนวทางของเฮารอบเช้าค่ะพลาดไปเนาะเด่น2หลุด2ของเฮามาลักลอยจ้ะสำหรับรอบเช้า27มาเน้นๆเลยตรงๆแต่ว่าอยู่ผิดตำแหน่งจ้ะลักลอยลัก10โอ้โหไปจะทางหน้าเลย ล่างกับ88เนาะจ้ะสำหรับ7557จ้ะอยู่บ่ายมาออกเช้าจ้ะแนวทางสลับจ้ะมื้อนี้7557อยู่บ่ายมาเช้าเนาะสำหรับรอบบ่ายจ้ะ4และ5ผลจะ478ล่าง91สำหรับแนวทางของเราก็สลับอีกเนาะจ้ะ9119อยู่บ่ายอยู่รอบเช้าเนาะจ้ะมาออกรอบบ่ายจ้ะโอ้โหมื้อนี้แนวทางสลับเนาะ สำหรับเด่น4วิ่งรูด4กับพิษตำแหน่งอีกเนาะจ้ะ4774ผิดตำแหน่งเด่น4วิ่งรูด4ของเฮาก็อยู่หลักร้อยจ้ะ แนวทางมื้อนี้เนาะสำหรับรอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือรอบเช้า75รอบบ่าย78บ่ได้มีหยังหลายเลยนะจ๊ะ สำหรับแนวทางนิเคอิของวันที่29แนวทางของเฮาผ่านไปนอกจากต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะสำหรับวันที่29จะตามรุ่นกันต่อวันที่30จะสำหรับนิเคอิเช้าบ่ายจ้า สำหรับวันที่30แนวทางนิเคอินี่มื้อนี้คือแอดจอยสิขอสูตรเดิมสูตรหลักที่เคยลงให้ ตามปกติที่ผ่านมาเลยล่ะค่ะเนาะเพราะว่าสูตรนี้รู้สึกว่าสิเดินดีแล้วนะจ๊ะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักนี่คือเป็นสูตรที่แอดจอยลงแนวทางสมัยที่ แอดจอยทำแนวทางลงใหม่ๆจ้ะสำหรับสูตรเดิมสูตรนี้คือถือว่าเป็นสูตรที่อยู่ยงคงกระพันถือว่าเป็นสูตรที่เคียงบ่าเคียงไหลกันมาตั้งแต่สมัยที่แอดจอยลงแนวทางใหม่ๆสมัยที่ทำแนวทางนิเคอิ ให้ใหม่ๆแต่ก่อนนิเคอิ หุ้นห้างเซ็งแอดจอยสิลงไว้แนวทางผลออกปุ๊บ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแอดจอยก็ลงแหละแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าหลายแนวทางปัจจุบันนี่คือลงให้หลายแนวทางกันเลยลงให้ตามสเต็ปแนวทางใดที่ออกพ้นก่อนออกพ้นจากอะลงให้ตามสเต็ปค่อยๆทยอยลงเดี๋ยวนี้โอ้โหแนวทางค่อนข้างหลายแนวทางกันเลยทีเดียวแต่ก่อนสมัยก่อนสมัยที่แอดจอยลงแนวทางใหม่ๆนี่คือแอดจอยลงแนวทางแค่บ่กี่แนวทางมีนิเคอิมีหุ้นห้างเซ็ง ฮานอย ลาวพัฒนาแค่สี่แนวทางซูมือนี่โอ้โหปวดหัว อ่ะสำหรับแนวทางนิเคอิวันที่30มื้อนี้ขอลงสูตรเดิมสูตรลักหายละค่ะเนาะจะเพราะว่ารู้สึกว่าสูตรเดิมสูตรลักนี่คือ เขาสีเดินดีแล้วเนาะส่วนสูตรรองนี่คือแอดจอยขอพักไว้ก่อนละค่ะเนาะจ้ะเพราะว่าแอดจอยก็มีหลายแนวทางสำหรับ นิเคอินี่คือมีหลายสูตร สำหรับสูตรเดิมสูตรลักนี่คือเป็นสูตรที่เขาอยู่ได้แบบตามปกติโดยที่แบบว่า สิอยู่ได้ตลอดแต่ว่าถ้าสูตรอื่นนี่คือต้องพยายามเปลี่ยนไปเรื่อยเพราะว่า 2-3 วัน ก็คอยเปลี่ยนสูตร 2-3 วันเปลี่ยนสูตรที่ 2-3 วันเปลี่ยนสูตรที่อันนี้แอดจอยก็อาจสิบ่ไหวเนาะถ้าสูตรเดิมสูตรลักมาตามปกติเดินดีแล้วค่ะขอลงสูตรเดิมสูตรลักให้ละกันเนาะจ้า มาตามกันต่อจ้ะสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรที่จอยใส่ตั้งแต่ ลงแนวทางนิเคอิให้ใหม่ๆเลยแหละสูตรเนี่ย ขอสูตรนี้ลงให้ละกันเนาะสำหรับนิเคอิรอบเช้าของเฮามื้อนี้จะเด่น9และ8จ้ะ สำหรับเด่น9วิ่งรูด9จับคู่92ไซวิ่งไซรูดมักตัวได้ชอบตัวได้นำไปวิ่งไปรูดได้จ้า95 94 97คู่เด่น98จ้ะสำหรับเด่น8วิ่งรูด8จับคู่8 2 8 5 8 4 8 1 8 7นี่ตัวเดิมเนาะ สำหรับ87นี่คือมา2วันติดแล้วเนาะรู้สึกว่ามา2วันติดแล้วเนาะจ้ะวันที่28 29นี่คือ87 87 78เนาะจ้ะวันที่30วันที่สิมาตัวเดิมอีกสำหรับรอบบ่ายจะเด่น8และ7จ้ะเอารอบเช้ารอบบ่าย8ส้นจ้าระวังเบิ้ลไปด้วยละกันเด้อแต่ว่าเมื่อวานมาเบิ้ล88แล้วเนาะ ว่าที่สิมาเบิ้ลตัวเดิม สำหรับเด่น7ไม่รู้7ก็ติดเบิ้ลอยู่เด้อจ้ะแต่ว่า เบิ้ลนี่บ่ขอจับคู่ให้ละกันเนาะ ถ้ามักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้จ้ะเอาละเด้อ7ก่อนละค่ะเนาะ71 72 79 74โอ้โหเอา78ตัวเดิมละค่ะเนาะจะเผื่อมาตัวเดิม78จ้ะ เบอร์ออกอยู่เนาะ78สำหรับเด่น8วิ่งรูด8รอบบ่าย81 82 85 8 84 89จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้า เด่น8วิ่งรูด8รอบบ่ายจะเน้นไปที่82 8 5 7 4 7 7เดี๋ยวเด้อจ้ะ74 72จ้ะตาไล่ รอบเศร้าจะ81กับ80 98ตามด้วย95จ้ะสำหรับตัวเด่นตัวเด่นก็คือตามนี่เลยจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นก็คือตามนี่เลยจ้ะสำหรับแนวทางนิเคอิของเฮามื้อนี้จะมักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามแต่สำหรับนิเคอิสูตรเดิมสูตรลักสูตรนี้บอกเลยว่าเป็นสูตรที่อยู่ได้แบบดนอยู่ได้แบบนานบ่เคยหายไปไสแต่ว่าช่วงพลาดนี่ก็โอ้โห น้ำตาร่วงคือกันเด้อจ้ะ แต่ถ้ามื้อใดพลาดก็คอย เจอกันกับสูตรลองละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีจ้า